สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์มีของเล่นจะมาเล่นกับภาษาของน้องพิมพ์นะคะ ค่ะ นี่มันจะมีสามตัวนะคะ แต่น้องพิมพ์เลือกตัวนี้ค่ะ
มันคืออะไรคะ
จริงๆอยากได้ตัวนี้แต่ป๊าป๊าซื้อมา
อ่า
มันเป็นที่ปั้มทรายโครงกระดูกมันปั๊มมานะคะ
อืมแกะเลยค่ะ
อุ้ย เขามีที่ขนมาให้แล้วอะแต่เรามีแล้ว <gasps> สีฟ้า
<laughs>
นะคะหนึ่งอุปกรณ์ เอ๊ะ อันนี้เหมือนอันนี้เลยอะแต่อันนี้ใหญ่มากกว่า
เหรอ
อืมเนี่ย
อืม
ช้อนตักมันเยอะเลย นะคะแล้วก็จะมี ฟอสซิลเดี๋ยวมาต่อให้นะคะว่าเป็นไง เริ่มจากส่วนหางนะคะ อุ้ย
อุ้ยกระจายเต็มเลยจิ๋ว ไม่เป็นไรป้าเก็บให้ค่ะ
อันนี้ใหญ่มากค่ะต้องเคลียร์พื้นที่ออกกัน แล้วก็ โอ้ยเสียวมืออ่ะกลัวมันจะไม่สวย โอเค
โอ้โหสวยมากค่ะ เฮ้ยทำจนหลับเลยเหรอคะ
นะ ด้านนี้นะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
โบะ แล้วขึ้น
สวยงาม
ถึงเวลาที่ต้องทำหน้ามันแล้ว ไม่ไหวแล้วยืนขึ้นเลยดีกว่า
ห้องโฮมจะเละไหมเนี่ยคะเด็กจิ๋ว
ไม่เละมันมีกระบะ กระบะนั่นแหละเละอุ้ย ทำไมใส่เข้าไปใน ขาหนูอ่ะ
เอาคุณหนูเล่นนั่งทับใหญ่เนี่ย เฮ้ยสวยงาม เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะแต่ค่ะตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะเบาะใหญ่มากเลยค่ะน้ำพิมสามารถลงไปนอนกับคนกระดูกกับฉันเลย
เจ๋งนะเนี้ยโอเคค่ะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย